สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับราชวงศ์ของยุโรปที่เคยปกครองดินแดนเกือบทั้งทวีปมาแล้ว นั่นก็คือราชวงศ์ฮับส์บวร์กนั่นเองค่ะ ราชวงศ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเคานต์เรดบอดแห่งเคลตกาวสร้างปราสาทขึ้นมาหลังหนึ่งแล้วก็ตั้งชื่อปราสาทนั้นว่าฮับส์บวร์กหลังจากนั้นเคานต์เรดบอดก็เลยถูกเรียกว่าเป็นท่านเคานต์แห่งฮับส์บวร์กตามชื่อของปราสาท ลูกหลานที่สืบทอดตำแหน่งของเรดบอดก็ถูกเรียกว่าเป็นเคานต์แห่งฮับส์บวร์กตามไปด้วย ในช่วงแรกๆครอบครัวฮับส์บวร์กก็เป็นแค่ท่านเคานต์นี่แหละ จนกระทั่งเมื่อสมเด็จพระจักรพรรดิฟรีดริชที่สองแห่งราชวงศ์โฮเฮนชเตาเฟอร์สิ้นพระชนม์โดยไม่มีรัชทายาท พวกขุนนางชาวเยอรมันก็ลงมติกันว่าจะให้เคานต์รูดอล์ฟที่สี่แห่งราชวงศ์ฮับส์บวร์กมาเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิองค์ต่อไป แต่ว่าการลงมติครั้งนี้มันไม่เป็นที่สิ้นสุด เพราะว่ามีกษัตริย์ออตโตคาที่สองแห่งโบฮีเมียมาท้ารบกับรูดอล์ฟเพื่อชิงตำแหน่งสมเด็จพระจักรพรรดิปรากฏว่าออตโตคาเนี่ยแพ้ทำให้ราชวงศ์ฮับส์บวร์กสามารถที่จะยึดดินแดนในส่วนที่ปัจจุบันเป็นประเทศออสเตรียไว้ได้ แล้วราชวงศ์ฮับส์บวร์กก็ย้ายฐานอำนาจไปอยู่ที่กรุงเวียนนาในประเทศออสเตรีย ก่อนที่รูดอล์ฟจะได้เข้าพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิพระองค์ก็ดันสวรรคตไปซะก่อน หลังจากนั้นบัลลังก์แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็ตกไปอยู่ในมือของราชวงศ์ลักเซมบวร์กเป็นเวลากว่าร้อยปี โดยมีพวกฮับส์บวร์กเป็นข้าราชบริพารที่มีอิทธิพลมากในอาณาจักร ขาขึ้นของราชวงศ์ฮับส์บวร์กเริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ สิบห้า โดยฟรีดริชที่ สาม เป็นคนแรกในราชวงศ์ที่ได้เข้าพิธีบรมราชาภิเษกขึ้นเป็นสมเด็จพระจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ และพระโอรสที่ชื่อแม็กซิมิเลียนก็ได้รับเลือกให้เป็นสมเด็จพระจักรพรรดิองค์ต่อไป แต่เดิมเนี่ยจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เขาจะเลือกผู้นำโดยให้เจ้าชายผู้ครองแคว้นต่างๆมาลงคะแนนเสียงกัน แต่ตั้งแต่สมัยของสมเด็จพระจักรพรรดิแม็กซิมิเลียน บัลลังก์ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็กลายเป็นมรดกภายในราชวงศ์ฮับส์บวร์ก นอกจากนี้สมเด็จพระจักรพรรดิแม็กซิมิเลียนยังได้พลิกโฉมหน้ายุโรปด้วยการหมั้นเจ้าชายฟิลิปผู้เป็นรัชทายาทของตัวเองกับฮวนน่าแห่งคาสติลซึ่งเป็นเจ้าหญิงสเปน ตอนแรกการแต่งงานนี้ก็ไม่ได้อะไรมาก คือแค่ทำให้จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์กับสเปนเป็นพันธมิตรกัน เพราะว่าเจ้าหญิงฮวนน่าเนี่ยเป็นลูกสาวคนรองๆ ไม่น่าจะมีสิทธิ์อะไรในบัลลังก์สเปน แต่ปรากฏว่าเจ้าชายรัชทายาทแห่งสเปนกับพี่สาวของฮวนน่าเนี่ยดันสิ้นพระชนม์ต่อๆกันไป เอาไปเอามาชาลส์ซึ่งเป็นลูกชายของฟิลิปกับฮวนน่าก็เลยได้รับมรดกทั้งจากทางฟิลิปและจากทางฮวนน่าเป็นจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ สเปน เนเธอร์แลนด์ เบอร์กันดี อิตาลี แล้วก็มีเมืองอื่นๆในยุโรปอีก ทำให้ราชวงศ์ฮับส์บวร์กได้ครองดินแดนเกือบทั้งยุโรปเลย คือไม่ใช่แค่ราชวงศ์ด้วย คือชาลส์คนเดียวอ่ะครองเกือบทั้งยุโรปเลย เมื่อสมเด็จพระจักรพรรดิชาลส์สละราชสมบัติ พระองค์ตัดสินใจที่จะมอบราชบัลลังก์ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ให้น้องชาย แล้วก็มอบบัลลังก์สเปนให้ลูกชาย ทำให้ราชวงศ์ฮับส์บวร์กเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองสาย สายที่ครองจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็จะเรียกว่าสายออสเตรีย ส่วนสายที่ปกครองประเทศสเปนก็จะเรียกว่าสายสเปน หลังจากสมัยของสมเด็จพระจักรพรรดิชาลส์ราชวงศ์ฮับส์บวร์กก็ถึงช่วงขาลง โดยสาเหตุหลักๆเนี่ยเกิดจากการที่สมาชิกในราชวงศ์มักจะแต่งงานกับญาติที่ใกล้ชิด เช่น สมเด็จพระจักรพรรดิชาลส์แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้อง ส่วนลูกชายคือฟิลิปที่สองแห่งสเปนเนี่ยแต่งงานกับลูกสาวของพี่สาวตัวเอง ก็คือแต่งงานกับหลานน้าของตัวเองนั่นเอง แล้วลูกชายของฟิลิปที่สองชื่อฟิลิปที่สามก็แต่งงานกับลูกพี่ลูกน้องลำดับที่สองของตัวเองอีก การแต่งงานกับญาติใกล้ชิดซ้ำๆแบบนี้หลายชั่วอายุคนเนี่ยมันจะทำให้ยีนเกิดความอ่อนแออ่าทำให้ลูกหลานเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงมีโรคภัยรุมเร้า บางคนก็พูดไม่ชัด บางคนก็เดินไม่ได้นะคะ แล้วมันจะมีภาวะหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าฮับส์บวร์ก jaw หรือคางยื่นแบบฮับส์บวร์ก มันเป็นภาวะที่เกิดจากเลือดชิด ซึ่งเกิดขึ้นกับราชวงศ์นี้โดยเฉพาะ อาการคือจะมีขากรรไกรล่างยื่นออกมาข้างหน้าทำให้คางยื่น แล้วก็ฟันไม่สบกัน ถ้าเป็นมากๆก็ปิดปากไม่ได้เลย และอีกปัญหาที่เกิดจากภาวะเลือดชิดก็คือการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศทำให้ผลิตรัชทายาทไม่ได้ ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราชวงศ์ฮับส์บวร์กสายสเปนก็หมดสิ้นรัชทายาทชายทำให้สเปนเนี่ยตกไปอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์บูบองมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนฮับส์บวร์กสายออสเตรียก็หมดสิ้นรัชทายาทชายหลังจากนั้นไม่นานทำให้ต้องมีการเปลี่ยนกฎหมายให้ผู้หญิงเนี่ยสืบสันตติวงศ์ได้ แล้วก็ทำให้บัลลังก์ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตกเป็นของสมเด็จพระจักรพรรดินี Maria Theresa จักรพรรดินีองค์เดียวในราชวงศ์ฮับส์บวร์ก เนื่องจากสมเด็จพระจักรพรรดินี Maria Theresa เป็นผู้หญิง พอแต่งงานมีลูกลูกก็ต้องใช้นามสกุลพ่อ หลังจากสมัยของพระนางเนี่ยจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็เลยตกอยู่ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ฮับส์บวร์กลอแรนตามชื่อราชวงศ์ของพระสวามีของพระนางแทน ปัจจุบันราชวงศ์ฮับส์บวร์กมีการสืบสันตติวงศ์แบบ cognatic คือ สืบสันตติวงศ์ได้จากทั้งทางพ่อแล้วก็ทางแม่ ผู้นำราชวงศ์คนปัจจุบันเนี่ยมีชื่อว่าคาร์ลฟอนฮับส์บวร์ก ส่วนรัชทายาทคนปัจจุบันเนี่ยเป็นนักแข่งรถชื่อว่าเฟอร์ดินานด์ฟอนฮับส์บวร์กก็ไปติดตาม ไอ จี ท่านได้นะคะ เรื่องราวของราชวงศ์ฮับส์บวร์กก็จบลงเท่านี้แล้วค่ะ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อเสนอแนะก็สามารถแบ่งปันกันได้ในช่องคอมเมนต์เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสตรีในประวัติศาสตร์โลกจากช่องของเราต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ